อ่านายกคุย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 กับเจ้าตัวก็เรียบร้อยแล้ว
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ทางอนามัยจะแนะนำวิธีแนะนำอย่างไงบ้าง
คู่มือ คู่มือมันมีหมดแล้วเรื่องกักตัว
มันมีคู่มือ
อ๋อมี
ยังไง
หมดแล้ว
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าโอเค
แต่ว่าอำเภอจะลงเองไหม
ไม่ไม่เขาอำเภอก็ถามเนี่ยก็ว่าจะจะรออำเภอก็รออยู่มันมีทีมโรงพยาบาลด้วย
อ่าอ่านั่นแหละ
มันเป็นทีมจิตวิทยาแหละลง
โอเค
อ่าอาจจะลงพร้อมกันค่ะ
โอเคจะลงพร้อมกันนะ
ของนายกนี่แหละ อ่า
ถ้างั้นก็ถ้า
พร้อมพร้อมพร้อมกับ
ครับ
ถ้าเขาพร้อมเมื่อไหร่ก็ถ้าพร้อมเมื่อไหร่ก็บอกเพราะว่า
พนาไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวนายกติดต่อเขาได้เมื่อคืนนี้ก็คุยกับเขาตลอดเลยเพื่อให้กำลังใจเขา
อ๋อ ใช่ใช่สารเขาค่ะ
ได้ดีแล้ว
นะเพื่อให้กำลังใจของเขา
ค่ะ
นะแล้วเขาก็นั่นตลอดเลย
เขาคุยนายกคนเดียว
เขาคุยกับ
คนอื่นไม่คุย
เขาไม่คุย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์นายกอยู่ไหน อาหารมาแขวนไว้ที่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 
อ่า
อืม
หน้าบ้านเขาแล้วเขาก็จะตรงนั้นแล้วก็วันนี้ถ้าคนออกเขาก็จะแจ้งให้นายกแต่คนที่เสี่ยงที่สุดเขาบอกว่าน่าจะเป็นแม่เขา
อืม
เพราะว่าสัมผัสกับสัมผัสกับพ่อเขาก็ตลอดเลยเขาบอกว่าลักษณะอย่างนั้น นะฮะ ดังนั้นก็ ไอ ตอนนี้เป็นประสานงานประสานงานกันอยู่แต่ถ้าจะจะไปถ้าทาง ทางส่วนกลางนะทางจังหวัดทางพยาบาลจะไปเมื่อไหร่ก็โทรบอกบอกได้เพราะนั้นเพราะ
ได้
เพราะว่าในนายกจัดดูฟังเขาน่ะคือเขาก็ไม่สบายใจเพราะว่าข่าว
คงไม่อยากให้ใครเข้าหลายรอบไง
เออใช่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 ถ้างั้นก็เดี๋ยววันนี้ผู้ว่าเขาจะประชุมสิบโมงนะฮะ
ก็จะไปด้วยกัน
อ่า
แล้วเสร็จแล้วให้มีแนวทางออกมาให้มันชัดเจนว่าจะให้เขายังไงไม่ใช่ว่าคนนี้เข้าไปหาเขา
อ่า อ่า
สาวีนะครับวันนี้ทีมงานลุงชาญใจดีนะครับแกนนำโดยท่านนายกชาญพวงเพชรนะครับนะท่านสกลวันวงแจ้งท่านรองนายกอบตปทุมธานี ท่านสจมนัสหลำเจริญนะฮะสจพื้นที่นะครับ ท่านผู้ช่วยสมชายบริสุทธิ์ว่าที่ผู้สมัครผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่ผมอบตเด่นนะครับอบตพื้นที่นะครับนะวันนี้เราจะพ่นน้ำยาให้กับพี่น้องแบบปูพรมนะครับ ชุดแรกจะเป็นของอบตนะครับนะเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งจะเป็นของอบตของสามตามเข้ามานะครับนะ เพราะฉะนั้นครับอุ่นใจได้นะครับเรามี ทีมงานของอบจก็ดีอบตก็ดีครับลงพื้นที่อย่างใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องชาวครับนะ วันนี้ทีมงาน ลุงพานใจดีครับนำโดยท่านนายกชาญบุญเพชรท่านสกลวันดวงแจ้งหรือผู้ผลนะครับท่านสจมนพหลำเจริญท่านผู้ช่วยสมชายบรรจุนะผมอบตเด่นนะครับวันนี้ลงพื้นที่เรื่องน้ำยาแบบปูพรมนะครับนะชุดนี้